Put your hands up yeah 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 ไม่ได้เทียงแต่ดื้อได้ไหม Put your hands up yeah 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 อยากให้โตก็ต้องเชื่อใจ Yeah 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 ไม่ได้เทียงแต่ดื้อได้ไหม Yeah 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 อยากให้โต
ซึ่งวันนี้เรามากับ skill อะไรครับ
งานฝีมือนั่นเองนะทุกคน
ต้อง
ดัดเหล็กมันยิ่งพูดมากเหมือนเหรอ
4 4 4 4 4 5
วัวต่อเวลาวัวต่อเวลา
ต้องเลือกของคนคนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอเลือก2คนไว้ก่อนแล้วกัน
แดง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 เดี๋ยว
สวัสดีครับ
พวกเรา
AI Project
วันนี้เราอยู่กับรายการอะไรครับ
AIBAO All-Rounder ครับผม
EP ที่ 10 กันแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ SOC นะครับ School of Ceramic by Pottery Clay นะครับผมเป็นโรงเรียนที่ต่อยอดมานะครับ แล้วก็ขายอุปกรณ์สำหรับการทำเซรามิกแบบครบวงจรเลยนะครับผมมีทั้งดินปั้น แป้นหมุน เตาเผา ไปจนถึงสีเครื่องอุปกรณ์ในการปั้นต่างๆนะครับผมใช่
ครบเครื่องเรื่องปั้น
โรงเรียนนี้ก็สอนปั้นมือด้วยปั้นกับแป้นหมุนหรือใครอยากแบบมา paint เฉยๆก็มาได้ แล้ววันนี้เรามาเป็นนักเรียนปั้นหนึ่งวันนะ
ซึ่งวันนี้เรามากับ skill อะไรครับ
งานฝีมือนั่นเองนะทุกคน
เป็นงานฝีมือการเป็นความประนีประนอมละเมียดละไมความคิดสร้างสรรค์โดยการเราจะมาทำอะไร
ใช้สมาธิอีกแล้วเราก็จะมาปั้นแก้วด้วยเซรามิกไง
ต้องโหวตกันก่อนว่า EP เนี้ยคิดว่าใคร
คิดว่าภูมิดู look มันเนี่ย
ไม่ใช่
เวลาไปถ่ายแต่ละ EP มันคนละ look กันทุก EP
จริง วันนี้มาแนวแบบศิลปินหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ก็แต่งเหมือนกันเนี่ย ดูชุดคล้ายๆกันหมดเลย
พี่เด็กสถาปัตย์ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่แต่
น้องจะตินคิดว่าใครครับผม
คิดว่าพี่โยชิไม่รู้ว่าเขาดูแบบเขาใส่แว่นแล้วเขาดูฉลาดดี
อันนี้
แสดงว่าตอนถอดแว่น
ไม่เคยใส่
แสดงว่าตอนไม่ใส่แว่น
แล้วเป็นไง
ตอนไม่ใส่แว่นเป็นไงน้อง
เท่
วันนี้พูด
รู้ว่าทำไมพี่ถึงใส่แว่น
อ่ะลองใส่แว่นลองใส่แว่นลองใส่แว่นดูใส่แว่น
แล้วกูไปใส่หน้า
อย่าเลยก่อนดีกว่า
ใส่แว่นแล้วเป็นอะไรฉลาดไหม
ไม่หนักกว่าเดิม
แล้วพี่ภูมิคิดว่าใครในนี้
ถือว่าจะเป็นโยชินะเวลามันดูทำอะไรมันชอบแบบละเมียดละไมอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อเป็นคนเก็บรายละเอียดดี
ใช่
ปรากฏออกมารูปพังโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมด
ผมให้ภูมิเหมือนกันผมคิดว่าภูมิแบบเวลาทำอะไรเขาทำแบบตั้งใจจริง
ใช่ใช่ใช่อันนี้พูดจริงๆนะ เคยเรียนกันมาหรือเปล่าปั้นดินเผาน่ะ
ๆยังไม่ถามคีตันเลย
เอาข้ามเลย
เอาข้ามไปเลยเนาะ
ผมว่าพี่ภูมินะเขาดูมือไม้อ่อนดีครับมือไม้อ่อน
มือไม้
ไหนทำไงวะมึงไม่อ่อน
โชว์อะไรวะเนี่ย
ตั้งอะใคร
ผมว่าพี่โชว์เพราะว่าดูแบบเป็นคนเก็บรายละเอียดดี
จริงเหรอวะน้อง
เออ ดูแบบเป็นคนมีสมาธิมีระเบียบไง
มีใครเคยเรียนปั้นดินเผามาหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่เคยใช่ป่ะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีครูฝึก
ใช่ก็ขออัญเชิญคุณครูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยให้ครูแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ผมชื่อครูปีใหม่นะครับ มารับหน้าที่เป็นผู้สอนปั้นในวันนี้นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนกันนะครับ ด้วยดินเซรามิก ก็จะขึ้นรูปเป็นทรงแก้วหรือทรงถ้วยอะไรประมาณนี้ครับ เป็น basic พื้นฐานของการปั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองปั้นกันดู
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า จะร่วงหรือจะพังหรือจะยังไง
ไปดู
ต้องมีพังกันสักคนอ่ะ
มองหน้ากันแบบมีความหวังมาก
มาก็เดี๋ยวให้ครูสอนกันเลย
ขั้นตอนแรกเราก็ซีลดินให้ติดกับแป้นก่อนนะครับถ้าใหม่ๆเราก็ลองเอามือจับไว้แล้วก็เอานิ้วโป้งเราลูบติดกับแป้นแบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อที่ว่าขั้นตอนต่อไปเวลาเราทำงานดินมันจะได้ไม่หลุดออกจากแป้นมา
อ๋อเราแปะ
ใช่ครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องได้เลยครับ
มาเราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงการแข่งขันกันแล้วนะครับ ซึ่งเรามีเวลาให้ 15 นาที ในการสร้างสรรค์ผลงานของเรานะ แล้วก็มีโอกาส 1 รอบในการเรียกครู ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ
แน่นอนใครเรียกครูก็รู้อยู่ว่าคนนั้น
จริง โอ้จะรอดู จะรอดู
เริ่มเกมมาครูครับอะไรอันนี้อะไรครับ
ครูครับ เริ่มต้นทำยังไงแล้วครูลืมแล้ว
แต่เมื่อกี้ที่ดูรอบเมื่อกี้ BM ดูทรงได้เนาะ
อันนี้ใครบอก
บีเอ็มบอกเอง
พี่ไม่เคยเห็นไอ้
ใครบอกอ่ะไม่มีใครนะ
ทำได้ยังไงเนี่ยรูป
ไม่มีนะ
รูปโดนัทเนี่ย
ไม่
ไป
เหมือนไอ้ปืนอัดลมโดเรมอนอ่ะ
ตะกี้ได้ยินเขาบอกว่าอู้อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้เอาเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปเลยไม่ได้แล้วนี่
มาไม่พูดท่าทำเพลงเลยล่ะเดี๋ยวเราจะมาปั้นเซรามิกกัน
ได้มา
3, 2, 1, go! เฮ้ยเร็วแล้วเฮ้ย
ครับผมตอนนี้ผมจะทำ
ผมจิตวิญญาณสิงเข้าสิงแล้ว
คุยกันหน่อยดิพี่
อย่าเรียก
พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
จะตีนผิดแล้ว
ตอนซ้อมนี่ไม่มีใครคุยกันเลยนะโอ้โหจริงจังมาก
แรงท้ายสุดโชกุนครับพูดเยอะลองมาภูมิ
เดี๋ยวรอดู
พี่ยังปั้นอะไรปืน
ไม่ต้องพูด
ครูยิ้มครูยิ้มว่าผมทำถูกครูยิ้มว่าผมทำถูก
อะไรรูปประคำมันอ่ะ
เหมือนที่ครูสอนมา พี่ของผมเหมือนลูกแก้วว่าไอ้ที่มันมีน้ำอ่ะหมุนน้ำอ่ะอะไรนะ
ครับ
อะไรอ่ะเจาะรูเหรอ ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป
เรียกครูดิ
ไม่
พี่ภูมิเงียบจัดเลยพี่ ไม่เหงาเหรอ
เจาะ
ดัดเหล็กมันยิ่งพูดมากเหมือนเหรอ
เอ้าโยชิ
มันไม่อยู่
ขอไปโยชิหลุดนะครับ
โอ้ยจะตินทำได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็คนมันเก่งอะนะ
นั่งเงียบตั้งนานไม่พูดอะไรเลย
มันทำเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
บอกแล้วมันม้ามืดคนเนี้ย
เจดี
ไม่ต่างจากกูเลย
ตรงเจดีเลยดูดิ
ถึงเวลาช่วงเจาะไข่แดง
ช่วยด้วย
กีตันอะไรอ่ะพกเหรอ
นั่นนี่ ผมทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเก่งว่ะจัสติน
ไม่ผมไม่รู้เนี่ย
สอนพี่หน่อยดิน้อง
ผมอยากตัด
ขอหน่อยนะ เดี๋ยวไปทำฝา
ทำฝาซะด้วย ไม่เก่งไปไหนวะ
ทุกคนคิดว่าผมตัดตรงนี้ออกดีไหม
ถามใครอ่ะคุยกับใครอ่ะ
คุยกับตัวเอง เฮ้ยมันเบี้ยวแล้วว่ะพี่
ทำไมทุกคนดูทำแบบเป็นแบบเหมือนจานอ่ะนึกว่าทำถ้วยมัทฉะกัน
ถ้วยมัทฉะ
เฮ้ยให้พี่ช่วยดีกว่า
บูลลี่ปะเนี่ย
ไม่ได้พูดถึงว่าตอนแรกเราคุยกันว่าอย่างนั้นไง
ค่อยเอาลงไป
เปิดแล้วค่อยเอาลงไปอ่ะ
แล้วผมไม่เคยซับเลยแล้วผมซับแล้วมันจะเละไหมเนี่ย
เป็นสุดท้ายครับทุกคน
เดือนนี้สายยืดอ่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง4 4 4 4 4 5
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
โหวตต่อเวลาโหวตต่อเวลา
ได้แล้วทุกคน
ออกมาแล้ว
อีกทีโอ้โหใช่เลย นี่คือความคิดสร้างสรรค์นะ มีชื่อผมด้วยนี่
ผมไม่ใช่ โอเคได้แล้ว
พี่เชน Idol Factory
เต็มที่เรียบร้อยกับผลงานของพวกเรา
อะไรดาวกระจายเหรอ
ไม่ใช่คือพวกคุณอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่าพวกคุณอ่ะต้องทำทรงแบบ นี้เขาเรียกว่าทรงกลมอ่ะ
กระบอก
พี่ก็เลยทำเป็นดาวขึ้นมา
แต่มีคนแบบแหวกไปเลยนะ
ใคร
สุดปลายตานู้น
ขอชื่อได้ปะ
อ้าวบอกไปแล้วไง
ขออีกที
อันนี้ชื่อพี่เชน Idol Factory ครับ ผมคือตัวอย่างของคำว่าศิลปะไม่มีขอบเขตนะผมความคิดสร้างสรรค์เรา
อันนี้พี่ก็ฉีกเกิน
คือเนี่ยอะไรอ่ะเดิมๆ
ใช่ไหม
ผมอยากจะโชว์ให้เห็นไงว่าปั้นอะไรก็ได้ทำมาที่เนี่ยปั้นอะไรก็ได้
ขอคุณภูมิ present ของตัวเองหน่อย
ก็เนี่ยครับตามเล็บ
อันนี้เต็งแชมป์นะครับ
ไม่นู่นดูนู้นเห็นแล้วนึกถึงแบบตาม museum อ่ะแบบที่มันตั้งอยู่
โอ้ยก็ทำได้เหมือนกันนี่ museum นี่
จากดาวอังคาร
อันนั้นมันโบราณนี่ดาวอังคาร
หาพบได้ตามทะเลครับ
อันไหนฝา
อันนี้คืออะไรอันนี้คือฝาเหรอ
อันนี้คือฝา
นี่คือฝาเดี๋ยวจะหยิบออกมา
เหมือน
นี่ดู
เหมือนกระจกเลย
ไหนลองปิดให้ดูหน่อยปิดให้ดูหน่อย
อย่าชี้ว่าไงชี้ของชี้
ของผมแบบ ตอนแรกอ่ะมันเหมือนทำแล้วมันไม่ติดด้วยแบบว่าผมใช้แรงเยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็
แต่หักไปหลายครั้งอยู่
จะหักหลายครั้งแล้วครูเข้ามาช่วยแล้วเราก็แบบเอามือทำขึ้นมาแล้วพอได้รูปทรงเนี้ยผมก็พอใจแล้วใช่ไหมก็เลยวาดรูปเล่นแบบว่าวาดลงไปไหนก็เป็นแก้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แว่นใส่แว่น
ไป
เอาจริงถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ชี้ตกแต่งเต็มเลยใช่ปะ
ใช่ผมเอาเต็มเลยอ่ะคุณก็สวยนะ
ใช่ของผมก็มีเดียมปกติ คือตอนแรกอ่ะของผมอ่ะทำแล้วมันแบบมันเอียงเลยอย่างเงี้ย
ไปพูดเห็นคิดอันตอนเต้น
เอียงออกเอียง
เฮ้ย
เอียงทุกอย่างเลย
ไอ้จะเห็นเขียนคำว่า K ด้วยนี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมลบไปแล้วมันไม่ค่อยสวยไม่ตอนแรกมันเท่ดีแต่ว่าดูไปดูมาไม่เอาดีกว่า
ไปเป็นแชมป์เลยอ่ะ
ผมอยากให้มันขึ้นไปแล้วมันบุบตรงกลางแต่ผมทำไม่เป็นผมก็ทำแบบนี้
เจ๋งแล้วแบบนี้แล้ว
อันนี้สวยนะสวยนะมีชื่อพวกเราด้วยเนี่ย
ใช่
นี่น้องตั้งใจทำนะครับ
นู่นคนเขียน PBM
อันไหนชื่อใครบ้างนะ
PBM PBM พี่ภูมิ
หาฟังเนาะ
ก็จำไม่ได้
วาจี
มาเราจะให้คะแนนยังไง
เรามีกรรมการเรามีกรรมการ
ให้คุณครูตัดสินกันว่าของใครมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุด สวยงามมากที่สุด
ไปเรียนเชิญกรรมการครับผม
เรียนเชิญ
ครับ อุ้ยเดินมาเมื่อกี้เขามองอย่างนี้เลยอุ้ยนี่ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่แล้ว
เขามาของกูของกู
ก็เท่าที่ดูโดยรวมก็ทุกคนก็มีความตั้งใจแล้วก็ขึ้นชิ้นงานมาได้ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง
ในระดับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ต้องเลือกของคนคนหนึ่งนะครับ ก็จริงๆมีชอบหลายอันแหละครับ เดี๋ยวขอเลือก2คนไว้ก่อนแล้วกัน
มันดีไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
ผมขอเลือกชิ้นนี้
จากไปเอง
ของผมยิ่งใหญ่เลย
กล้ามี
แล้วรูปทรงดูแบบเป็นเหมือนทรงหม้อคลาสสิก
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
เป็นทรงแบบ traditional ของหม้อขึ้นรูปได้โอเคระดับหนึ่งเลยครับ
หม้อจากประเทศอะไรครับ
บ้านเชียงบ้านเราก็มีรูปทรงแบบนี้เหมือนกัน
บ้านเรามีอันนี้มาจากสกอตแลนด์เลยนะครับ
ไม่น่าจะถึง
ฝีมือคนทำครับมาจากเชื้อสายสกอตแลนด์
ขอเลือกชิ้นนี้นะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
จ่ายตังค์กูปะเนี่ย
ไม่จ่ายไม่จ่าย
น้องดูแบบว่ามีการขึ้นรูปทรงแล้วก็มีการดัดฟอร์ม improvise ชิ้นงานดีแล้วก็ชอบตรงที่มีฝาด้วยถึงมันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่ว่ายังดีที่
ใช้ได้จริง
ยังทำออกมา
ผมก็มีรูปทรงนะครับด้วย
แต่อย่างของน้องอย่างนี้ถือว่าโอเคครับที่ว่าอย่างงานเราพังแต่ก็ยังแบบสร้างชิ้นงานด้วยการปั้นมือถึงจะขึ้นบนแป้นแต่ก็
ขอบคุณมากครับ
ชิ้นอื่นไม่ใช่ว่าชิ้นอื่นไม่โอเคนะครับทุกอย่างดีหมดแหละแต่ว่าถ้าเกิดจะต้องเลือกก็ต้องเป็นเลือก2ชิ้นนี้ออกมาก่อน
เอาจริงนะถ้าผมมองจากที่ครูพูดแล้วนะเขาชอบอะไรแปลก
ๆผมว่าครูเขาชอบอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ
ๆสวยมากนะถ้าแบบพูดแล้วแบบมันติดมันสวยแบบ
ใช่
มันดูแบบเป็นโค้งเรายังทำโค้งแบบกันไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่
เอ็งทำแบบดาวได้ปะเอา
คือได้ให้พี่เลือกอ่ะพี่เลือกของจัสตินถ้าเลือกใช้งานนะแบบใช้งานได้อันนั้นมันเอาไปไม่น่าทำอะไรได้
คือของคุณเหมือนเอาไปปลูกผัก
ไปให้ครูเลือกกัน
แดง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 
ขอเลือกชิ้นนี้
ว่ามันเก่งทุก EP เลยเนาะ
ทำดีหมดแล้วครับ แต่ว่า
จริงครับ
ถ้าพูดถึงความสมบูรณ์ก็ต้องให้ชิ้นนี้แต่เดี๋ยวในขั้นตอนเซรามิกอันนี้คือเราปั้นเสร็จแล้วเราต้องทิ้งชิ้นงานไว้ให้แห้งก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเผาชิ้นงานพร้อมเผาเคลือบให้ แล้วก็จะส่งชิ้นงานไปให้ครับ
ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 3-4 สัปดาห์ครับใช่เราทิ้งชิ้นงานแห้งประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเราต้องเผาเป็น 800 องศาก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ถึงจะเผาอีกรอบหนึ่งที่ 1,200 องศา
แปลว่า
แต่เราสามารถเอาไปใส่ของกินอะไรได้ปกติเลยนะครับ เป็น food grade แล้วทั้งตัวเนื้อดินเราด้วยแล้วก็ตัวเคลือบด้วยครับผม
ขอบคุณครูมากครั
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหซึ่งชิ้นงานหนึ่งนี่ใช้เวลาแบบเป็นเดือนเลยอะ
ก่อนจะได้ใช้
ก็เรียกว่าเป็นงานที่บานีมาก
โอเคครับก็วันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันเนาะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้คนที่มี skill ความปราณีตมากที่สุดของพวกเรา ก็คือจัสติน
สุดยอด
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ดี
ที่ School of Ceramics by Pottery Clay นะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับผู้ชมที่ดูคลิปเรานะครับ ก็รับสิทธิ์โปรโมชั่นพิเศษนะครับ มา 1 ฟรี 1 นะครับผม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคอร์สปั้นมือบนแป้นหมุนเหมือนเรา แล้วก็หรือแบบ duo technique แต่ถ้ามาเป็นกลุ่ม 6 คนขึ้นไปเนี่ย ทางโรงเรียนนะครับ มีส่วนลดให้ 10%ครับผม
รับสิทธิ์ง่ายๆนะครับทุกคนแค่ Line หรือว่า Inbox ตามหน้าจอนี้เลย แล้วก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับ
โอ้ยวิตั้งนาน
โปรโมชั่นดีมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณ Pico Project นะครับ ที่ให้เราใส่เสื้อผ้าเท่ๆหล่อๆแบบนี้
น่ารัก
เซรามิก
เขาทีมมาปั้นเซรามิกครับผม
ใช่ ให้แต่ชุดมึงเท่มากเลยนะ
แบบเป็นเสื้อผ้าที่มีลายปักนะ เป็นปักแบบเป็นเข็มปักอะ
เอ้ยแต่ลาย
ลายมันน่ารักมากเลยนะดูของผมมีบ้านมีโรงเรียนมีแอปเปิล
อาจจะพูดถึงความสบายสบายจริง
แน่นอนครับ EP นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไป EP ต่อไปเราจะไปเจออะไรบ้างไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
อยากให้โตก็ต้องเชื่อใจ Yeah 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 ไม่ได้เถียง